ระบบการลงทะเบียนและฐานข้อมูล กิจการสภาเด็กและเยาวชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สนับสนุนโดยองค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ยูนิเซฟ ขั้นตอนการสร้างแบบสำรวจสำหรับเจ้าหน้าที่อปท ขั้นตอนการทำแบบสำรวจสามารถทำได้สองรูปแบบดังนี้ หนึ่ง เจ้าหน้าที่สามารถประเมินผลการจัดกิจกรรมได้ในแต่ละครั้ง สอง เจ้าหน้าที่สามารถสำรวจข้อมูลและประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนในท้องถิ่น เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในกระบวนการทำงาน หลังจากล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการสร้างแบบสำรวจสำหรับเจ้าหน้าที่อปท มีวิธีการดังนี้ ไปที่เมนูรายงานกิจกรรมเลือกแบบสำรวจกิจกรรมในหัวข้อแบบสำรวจความคิดเห็น เจ้าหน้าที่สามารถเพิ่มแบบสำรวจได้ด้วยตนเอง โดยไปที่ปุ่มกดเพิ่มข้อมูลแบบสำรวจ กรอกข้อมูลให้ครบ โดยมีวิธีการสร้างดังต่อไปนี้ หลังจากเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ดำเนินการกลับไปที่หน้า การจัดกิจกรรมแบบทั่วไป และทำการเชื่อมแบบสำรวจความคิดเห็นกับรายชื่อกิจกรรมที่ถูกสร้างไว้แล้วเข้าด้วยกัน ซึ่งมีวิธีการดังนี้ เลือกรายชื่อกิจกรรมที่ท่านเคยดำเนินการสร้างไว้ กดแก้ไขข้อมูล หลังจากนั้นให้เจ้าหน้าที่ไปที่หน้าสองให้สังเกตตรงหัวข้อแบบสำรวจที่จะใช้ในกิจกรรม ดำเนินการเลือกแบบสำรวจที่จะใช้ในกิจกรรม ซึ่งทุกครั้งของการสร้างกิจกรรมต่างๆ เจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการสร้างแบบสำรวจทุกครั้ง ถึงจะเสร็จสิ้นขั้นตอน Account ของเด็กและเยาวชนรวมถึงเจ้าหน้าที่สทจ และอปท จะมี คิว อาร์ Code หรือปุ่มสีม่วงปรากฏขึ้น เพื่อใช้ในการตอบแบบสำรวจ ซึ่งสามารถดำเนินการตอบได้ สอง วิธีดังนี้ หนึ่ง สแกนผ่าน คิว อาร์ Code สอง คลิกเพื่อตอบแบบสำรวจโดยตรงได้ หลังจากการจบกิจกรรมเด็กและเยาวชนได้ทำการตอบแบบสำรวจเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่สามารถดูรายงานสรุปผลทั้งหมดได้ที่ ไปที่เมนูรายงานเลือกรายงานข้อมูลแบบสำรวจกิจกรรมในหัวข้อ รายงานแบบสำรวจความคิดเห็น ระบบจะแสดงข้อมูลเฉพาะผลสรุปกิจกรรมที่เป็นของหน่วยงานอปทของท่านเท่านั้น โดยที่ท่านสามารถดาวน์โหลดรายงานต่างๆ เพื่อเอาออกมาใช้งานได้ค่ะ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบสามารถติดต่อสอบถามได้ที่กองส่งเสริมและพัฒนาการจัดการศึกษาท้องถิ่น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ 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 ต่อ ห้า สาม สาม สอง และ ห้า สาม สาม เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม ศูนย์ สอง หก แปด เก้า